ช่วงที่ creator รอเงินจากเฟซเข้าเนาะ จะเป็นที่ช่วงที่ว้าวุ่นใจเกือบทุกเดือนแหละ อย่างแบบ ตอนแรกเขาก็จะมีกลางๆเดือนเนาะประมาณวันที่12 13 14เนี่ยเขาก็จะส่ง statement อะ ตัดยอดมาทาง เมลส่งมาทางเมลก่อน คือ ปกติก็ส่งมาทุกเดือนเนาะ เดือนที่แล้วเขาไม่ได้ส่งมาให้เรา เราก็เฮ้ย เราก็เกิดความคิดแล้วว่าเอ้ยจะได้ไหมเนี่ยทำไมไม่ส่ง ยอดมาทางเมลเนาะ แต่ปรากฏเขาก็จ่ายให้ทุกเดือนแหละ แล้วบางเดือนนะก็แบบว่า ยอดอะมีแต่ยอดถัดไปด้านล่างปกติมันจะมีสองยอดเนาะยอดรวมด้านบนกับยอดชำระถัดไปด้านล่างเนาะ บางเดือนเนี่ยขึ้นแต่ชำระถัดไปด้านล่างยอดรวมบนไม่ขึ้นแล้วก็เฮ้ย เดือนนี้จะได้ไหมเนี่ย <laughs> ก็มีความคิดเฮ้ยทำไมมันขึ้นยอดแปลกๆนะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอใกล้วันที่ชำระเนาะเขาก็ขึ้นยอดครบทั้งหมดเลย แล้วเขาก็ชำระเงินแหละ แล้วบางทีก็แบบว่า สารพัดเรื่องอะ คือสังเกตสัปดาห์ที่ creator รอเงินจาก Facebook อะจะเป็นสัปดาห์ที่แบบแต่ละคนจะโพสต์แบบว่า ความรู้สึกแบบบางทีก็แบบ บางทีถ้าคนที่ยังไม่ได้รับเงินน่ะก็จะว้าวุ่นใจแล้วโพสต์แบบเฮ้ย ทำไมของฉันยังไม่เข้าทำไมคนอื่นเข้าแล้วจะมีทำนองเนี้ยหลายคนเลยจะมีทำนองนี้เนาะเหมือนว่าโพสต์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ คือมันไม่ได้เหมือน YouTube อะคือ YouTube เนี่ย รู้สึกว่าคนอื่นเขาจะพูดกันนะว่าจ่ายตรงเป๊ะเนาะ แต่ของ Facebook นี่คือแบบโอ้โหบางเดือนก็ช้าเกินบางเดือนก็ไวเกินแล้วก็จ่ายไม่พร้อมกันด้วยบางคนเข้าก่อนแล้วเข้าตั้งแต่หัววันเข้าแบบเวอร์เวอร์เร็วเวอร์เวอร์เลยนะ แล้วก็คนที่จ่ายหลังก็โหรอไปอีกเป็นอาทิตย์อะคือแบบพอเห็นคนอื่นเข้ามันก็มีความคิดนะว่ามันก็เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะได้ไหมเนี่ย แล้วเขาบางทีเขาเข้าไปเป็น เงินเข้าแล้วตั้งแต่แบบเป็นสัปดาห์ แล้วคนที่รอเป็นอีกสัปดาห์ละมันจะรู้สึกยังไงเนาะ อย่างบางคนน่ะเข้าตั้งแต่วันที่20 21ก็มีนะ แต่บางคนไปรอถึงแบบปลายเดือนอย่างเงี้ยเกือบ30อย่างเงี้ย โอ้โหมันจะมีสารพัดเลยแบบ ตอนช่วงที่รอเนี่ยอันเนี้ยช่วงเนี้ยกำลังเริ่มจ่ายแล้วอย่างเนี้ยอย่าง สัปดาห์เนี้ยมีคนที่เขาชำระแล้วก็มีนะเขาก็โพสต์บอกว่าเอ้ยชำระเงินแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โหอะไรเนี่ยของเรายังไม่ขึ้นกำลังประมวลผลเลยนะและมีอีกคนนึงก็บอกว่าเขาขึ้นคำว่ากำลังประมวลผลแล้วและเป็นรูปแบงก์อะเนาะรูปธนาคารอะ ของเราก็ยังพอไปดูของตัวเองแล้วอ้าวเราก็ไม่ได้ขึ้นเหมือนเขาคือปกติอะตอนแรกมันจะขึ้นว่ากำลังมันจะขึ้นว่าประมวลผลแล้วเนาะ พอประมวลผลแล้วก็จะขึ้นว่ากำลังประมวลผลนี่คือรอจ่ายจะเป็นรูปแบงก์เนาะรูปธนาคารอะแล้วก็รออันนี้คือรอขึ้นชำระเงินเนาะ แล้วพอขึ้นชำระเงินก็ถึงเงินถึงเข้าบัญชี <coughs> แต่ของเราอ่ะ คนอื่นเขาขึ้นคำว่ากำลังประมวลผลแล้วนะ เป็นรูปธนาคารเนาะ แต่ของเรายังไม่ขึ้นเลย แล้วก็เฮ้ย เราจะได้ไหมเนี่ย แต่เราไม่แน่ใจว่าของเขาอ่ะ ขึ้นกำลังประมวลผลเป็นของดาวกับโปรแกรมสมาชิกหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็นดาวกับโปรแกรมสมาชิกเนี่ยมันจะขึ้นเร็ว แล้วคนที่เขาชำระแล้วเนี่ยขึ้นชำระแล้วเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเป็นดาวกับโปรแกรมสมาชิกไหม เพราะว่าถ้ามันเป็นดาวกับโปรแกรมสมาชิกอ่ะมันจะชำระไว คือเรารู้ว่าเดือนไหนที่เราได้ดาวกับโปรแกรมสมาชิกอ่ะ จะขึ้นไวเลย จะได้วันแบบวันที่20ต้นๆเลยนะ แต่ส่วนของเรียวโบนัสกับสตรีมเนี่ยจะไปได้แบบ อีก 2-3 วันน่ะ หรือว่าเป็นอาทิตย์เลยถึงจะได้อ่ะ หลังจากไอ้นี่อีกทีอะไรเงี้ย มีหลายรูปแบบ คือแบบว่าบางทีบางคนอ่ะ ได้ตั้งแต่วันที่22 23แล้วได้เงินเข้าแล้ว บางคนไปรอถึงวันที่28 29เลยนะ โอ้โห แล้วคนรอรู้สึกยังไงอะความรู้สึกอะ แล้วบางทีบางคนได้ตั้งแต่วันศุกร์นี้เนาะ โอ้โห แล้วคนรอบางคนก็ไปรอถึงสัปดาห์หน้าเลย ข้ามเสาร์อาทิตย์อะแล้วช่วงเสาร์อาทิตย์นี่เป็นช่วงที่บอกตรงคืออึดอัดเลยนะเอาเฮ้ย เมื่อไหร่จะถึงวันจันทร์สักทีอะหลายคนก็มาโพสต์บอกเฮ้ย เมื่อไหร่จะถึงวันจันทร์สักทีอะบางทีมันก็กลัวแบบว่า มันก็เฮ้ย จะได้เงินไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็มีความคิดอย่างนี้แหละ แต่ของเราก็คือได้ช้า ส่วนใหญ่จะได้ช้ากว่าคนอื่นแหละ แต่ว่าก็ได้ทุกเดือนอะเราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นที่แบงก์หรือว่าเป็นที่ลำดับการโอนของเขาหรือเปล่าเนาะ เพราะว่า คือเราสังเกตว่า แบงก์ของเรามันจะช้ากว่าคนอื่นอะ ถ้าแบงก์อื่นนี่จะได้ตอนเช้าเนาะ ถ้าแบงก์น้ำเงินเนี่ยบางทีได้วันก่อนอื่น แล้วแบงก์เขียวก็ได้เร็วนะสังเกตนะ แต่แบงก์ม่วงนี่รู้สึกจะได้ช้า เราของเรานี่ส่วนใหญ่จะได้เกือบเที่ยงเนาะ แต่ของเราเราเพิ่งทำอีกเพจหนึ่งเป็นแบงก์เขียวได้ก่อน9 โมงเช้าเลยอะ แต่ถ้าแบงก์ม่วงจะได้เกือบเที่ยง จะมีเวลาแบบ มันจะได้ แต่ส่วนใหญ่อะถ้าเป็นแบงก์เดียวกันนะส่วนใหญ่ถ้าเป็น แบงก์เดียวกันอะมันจะไม่ได้เวลาไล่เลี่ยกันนะ บางคนที่แบงก์ม่วงเหมือนเราเขาก็ไปได้ วันที่เหมือนเราอะแบบเวลาใกล้กันเลยอะแต่บางทีบางคนถึงจะเป็นแบงก์เดียวกัน ก็ได้ก่อนก็มีนะ มันก็แล้วแต่อะ แต่เราสังเกตแล้วอะเราก็ชอบเข้าไปดูเฟซไปดูเพจบางคนเนาะแล้วเราอะมักจะได้พร้อมกับคนคนนี้ จะมีแบบมันจะมีคนอยู่ 2-3 คนน่ะที่เรามักจะได้พร้อมกับเขาอะเวลาเดียวกันวันเดียวกันใกล้ๆกันเลยอะเหมือนกับว่า มันเป็น ID ที่มัน เขาแบบ เหมือนกับเรา ID เราใกล้เขาหรือเปล่าเราไม่แน่ใจเนาะมันว่าลำดับอะมันใกล้กันหรือเปล่า สังเกตถ้าคนนี้ได้เราจะได้อะถ้าคนนี้เขายังไม่ได้เราก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเรามักจะไปดูของแบบ ของหลายๆคนนะเนาะที่แบบส่วนใหญ่จะได้เวลาไล่เดียวกับเราอะ นี่ก็คือแบบ มันก็เป็นความรู้สึกนะ แล้วบางที คือจริงๆอะถ้าเขาจ่ายทุกเดือนอะ เราก็ไม่มายเนาะเราก็ไม่ค่อย worry เท่าไหร่อะแต่มันมีช่วงที่แบบว่า ชำระแล้วไม่คนที่ชำระแล้วแล้วก็ไม่ได้ก็มีนะ แล้วก็คนที่แบบว่า ประมวลผลอยู่ตั้งนานไม่ขึ้นชำระก็มีมันมีอย่างเงี้ยพอไม่ขึ้นชำระก็คือเขายังไม่ได้โอนมาจากต่างประเทศก็รอไปรอประมวลผลอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็บางคนก็รอแบบว่า2 เดือน 3 เดือนอะทบกันหลายยอดอะได้ถึงเข้า แล้วบางทีก็ไปได้แบบช้าเลยนะไปได้แบบวันที่10อย่างเงี้ย ได้นู่นนี่มันมีหลายรูปแบบอะบางที ประมวลผลอย่างนั้นไม่ขึ้นชำระสักทีหรือไม่ขึ้นชำระหรือไม่ก็ขึ้นชำระแล้วแต่เงินไม่เข้าก็มีหรือไม่ก็ยังไงอะ คือ รวมกัน 2-3 เดือนอะไปทบอะถึงจะได้เดือนนี้ไม่ได้อย่างเงี้ยมันจะมีหลายรูปแบบอะแล้วบางทีคนนี้ได้เร็วคนนี้ได้ช้า มันไม่ใช่แบบว่าจริงๆอะเราว่าเขาควรจะเหมือนว่าทำเป็นเหมือนเงินเดือนพนักงานอะที่โอนวันเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะได้วันเดียวกันอะ เพราะคนที่ได้ทีหลังอะเขาจะได้ไม่ต้องว้าวุ่นใจไง ของเราเนี่ยนะแล้วก็คนอื่นหลายๆคนอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบคล้ายๆเราแหละคือแบบพอเห็นคนอื่นเงินเข้าแล้วอะแล้วเวลาคนอื่นเงินเข้าเขาก็มักจะมาโพสต์บอกว่าเอ้ยเข้าแล้วนะแล้วพอเราไปดูแล้วบอกเฮ้ยอะทำไมเรายังไม่เข้าวะก็กลัวก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยจะได้ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย คนที่ได้หลังมันจะเกิดความรู้สึกแบบนี้ไงแล้วก็ถึงว่าเขาน่าจะแบบว่า จ่ายวันเดียวกันอะเหมือนเงินเดือนพนักงานเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเข้าแบบพร้อมๆกันอะคนที่ได้ทีหลังจะได้ไม่ต้องโหรู้สึก หลายครั้งแล้วที่แบบคนอื่นอะมีหลายคนที่ได้ก่อนเราแล้วแบบเฮ้ย เราก็ไปดูแล้วโอ้โหทำไมเรายังไม่ได้วะอะไรเงี้ยจะได้ไหมเนี่ยอะไรเงี้ย แต่เขาก็จ่ายให้เราทุกเดือนนะ คือจ่ายให้ทุกเดือนแหละแล้วก็ได้รับมา16เดือนแล้วเพจแรกนะอันนี้เดือนที่17ส่วนเพจที่2ก็ได้รับมาแล้ว2เดือนอันนี้เดือนที่3แต่ว่าไอ้สองเพจเนี้ยตอนแรกเรานึกว่าจะมีแบบเฮ้ยเพจไหนเร็วกว่ากันได้เร็วกว่ากันเนาะไม่มี คือขึ้นชำระก็ขึ้นชำระพร้อมกัน เงินเข้าก็เงินเข้าพร้อมกัน เราก็เลยโอ้โหแบบ คืออย่างน้อยก็คือให้มันได้ก็ได้พร้อมกันแล้วกันนะได้ด้วยกันได้ทั้งคู่แล้วกันเนาะ เนี่ยมันจะมีเรื่องให้ว้าวุ่นเนี่ยตอนช่วงนี้แหละตอนรอเงินจากเฟซนี่แหละ แล้วจะสังเกตเวลาเปิดเข้าไปที่หน้า โปรไฟล์ของ ครีเอเตอร์แต่ละคนน่ะจะมีบางคนที่ยังไม่ได้ตังค์ก็จะมีการโพสต์อย่างเงี้ยแหละโพสต์ว่าอ้าว ตังค์ยังไม่ได้ก็โพสต์แบบอันนี้กันเนาะแต่บางคนที่ได้เงินก็จะโพสต์บอกว่าได้เงินแล้วก็ดีใจกัน แบบเนี่ยมันจะมี feel เนี้ยแหละตอนเนี้ยช่วงเนี้ยช่วงเวลาเนี้ยช่วงวันที่20ถึงสิ้นเดือนอะ20ประมาณส่วนใหญ่เขาจะชำระประมาณวันที่22 23 24นี่แหละไม่เกินวันที่25เนาะ เนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็น feel ที่แบบครีเอเตอร์หลายคนรอตังอะแล้วพอปลายเดือนคนที่ได้ตังแล้วก็ เหมือนกับว่ามีความสุขเนาะก็ไปจับจ่ายใช้สอยอะไรที่จำเป็นนะเนาะ ของตัวเองที่ตัวเองอยากได้อะไรบางทีก็มันก็มีความสุขแหละ แต่พอแบบพอเงินหมดมันก็เป็นอีก feel หนึ่งเลยนะ <laughs> ก็มานั่งกุ้มใหม่อะไรเงี้ยมานั่งรอเงินใหม่นะมานั่งแบบเร่งทำคลิปแล้วก็รอเงินใหม่ อันนี้ก็เป็นอารมณ์ของ creator เนาะ ตอนนี้เราก็รออยู่ยังไม่ขึ้นชำระเลยอะไรเงี้ย